อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับจุ๊บจีอีกแล้วเช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยมาดูในกลุ่มครับเก้าโมงวันนี้รายชื่อเกมตามนี้เลย พี จี สี่เกมจ็อกเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับอ่ะสวัสดีทักทายกันก่อนเก้าโมงวันนี้ตื่นเช้าเออแต่ดูรายชื่อเกมดิ แต่ละเกมแม่เฮ้ยนะไม่ไหวมันครับพี่คิงขออนุญาตแหวกไปเล่นน้องสาวทำของเราแล้วกันเนาะอ่ะโอเคสวัสดีทักทายกันก่อนรอบเช้าวันนี้เออตื่นเช้าในรอบโอ้น่าจะหลายอาทิตย์อยู่นะช่วงนี้เราตื่นกันสิบเอ็ดโมงสิบโมงตลอดเลย ธรรมดานะแต่เมื่อวานพี่คิงนอนดึกอยู่นะเออเมื่อวานพี่คิงมัวแต่รีวิวเกมใหม่กันอยู่แล้วก็นั่งคุยกับ เอฟ ซี ไปหลายคนบอกว่าแม่งเกมแคมปีแต่เมื่อวานพี่คิงเลื่อนดูเนี่ย มันก็แตกอยู่นะตอนช่วงสี่ทุ่มกว่าๆเนี่ยเห็นแตกกันหลายคนเนี่ยเห็นไหมแต่ก็พี่คิงว่าแม่งจ่ายยากเออโดยรวมเกมนี้แม่งเป็นเกมที่ว่าวโคตรจะเยอะกูพูดเลยว่าเกมนี้ว่าวเยอะมากเพราะสิบห้าหมุนมึงคิดดูว่าวไปเกือบครึ่งแล้วเผลอๆมีบางไม้ที่เกินครึ่งไปอีกนะเนี่ยเมื่อคืนทั้งคืนน่ะนะสำหรับเจ้าเกมชื่อเกมหาอะไรวะมาเฟียเออนะ ลืมนะอ่ะโอเคไหมครับบรรยากาศในกลุ่มเราก็จะมีการแจ้งเกมมันเป็นคิงช่อนไปต้นคลิปเราไปถึงพูดคุยว่าเกมไหนมาดียูหรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆในกลุ่มเราก็จะแคปมาบอกนะครับนะเป็นกลุ่มพูดคุยนั่นแหละเนาะคนที่ไม่รู้จะเป็นอะไรก็ดูตามโกไทม์เอาหรือดูตามเพื่อนในกลุ่มก็ได้แต่ถ้าเล่นไม่เป็นไม่ต้องไปเล่นตามเขานะครับอ่ะมา test ดวลก่อนรอบเช้าวันนี้กับน้องสาวทำมันครับนะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มมาดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ อ่ะเอามาห้าร้อยพอมันครับนะไม่ได้มาเมื่อวานหนึ่งวันใช่ไหมน้องสาวทำเนี่ยเออเมื่อวานวันหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเออก็เมื่อวานเห็นมีแต่คนไปเล่นเกมนี่กันไอ ตกปลากูก็ไปมาด้วย โดนแดกเกมตกปลาเยอะใจยากมากเอาจริงเออแต่เมื่อวานแตกกันพรึบอยู่นะเอาจริงเออแล้วก็มีคน request มาโอ้โหหลังจากพี่คิงลงคลิปไออุ้ย ไอไอซุดกับฮาเดสฮาเดสไอเกมคนดีคนชั่วเออกูเรียกเกมคนดีคนชั่วแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงไหมลูก ลงมาเร็ว เปิดหัวมาทั้งวันโอ้โหเปิดหัววันมาไม่ลงอ่ะซื้อเองแล้วกันนะ เออมีคน request มาบอกขอซุดฮาเดสอีกแล้ว ไม่โอจริงว่ะเออนี่เราไปสองรอบติดแล้วโดนสองรอบติดแล้ว แต่มีคนเม้นบอกว่าผมเล่น bet บาทแต่มาห้าพันผมเล่นนู่นนี่นั่นเห็นไหมเออมันมีคนที่แตกจริงๆนะเกมนี้นะพี่คิงว่าแม่ง เกมเกลือสำหรับเราเลย ปึ๊บเจหนึ่งโอ้โหมาทำไม มาทำไมถ้าไม่มีช่องหนึ่งแล้วมาทำไม อืม เห็นแววบับ เห็นแวว ปะโอเคมีชมพูโอ้โห อืมชมพูอ่ะ มีเคอ่ะโอเคไหลไปลูกไหลเขียวสองโอ้ย แม่ กำไรหน่อยไหมลูก อื ม ดีที่เป็นเบ็ดสามโอ้จ่ายมาร้อยเดียว อ่ะมามันครับ ดูทรงวันนี้น่าจะยาวแหละ ตึงจัดนะเกมนะเออ นี่พยายามวนหลายค่ายแล้วช่วงนี้เราก็เล่นเล่นทุกค่ายพี่คิงก็แม่งก็ตึงไม่ต่างกันหรอกแพ็กเมตงแพ็กเมติก อืม อืมอืม อ่า โอ้สองสามทียังมีอยู่คำนวณเออนั่นแหละมาดิมาดิ อายะอายาฟ้าฟ้าฟ้าหนึ่งฟ้าหนึ่งโอ้โหจะได้ อืม อุ้ยอ่ายังได้อยู่ เออไปไหลลูกไหลไหลไปเลยยาวยาวยาวไม่ยาวเนี่ยลูก ได้อยู่นะคำนวณด้านนอก มา ลองดูซิ แต่สาวถ้ำนี่ก็ดูดี ดูดีในระดับหนึ่งอะนะเออมีคนมาเม้นก็เหมือนกันนะบอกว่าโอเคอยู่แต่พี่จริงว่ามันก็แล้วแต่อารมณ์อะบางทีมันจะจ่ายมันจ่ายตาเหลือกแล้วบทจะไม่จ่ายนี่แม่งก็บ้าบอ อืม หวังว่าวันนี้จะดีไหมครับ อืมโอ้แต่วันนี้ดูทรงแล้วไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอืมดูดิ อ่าปั๊บสิบสวยบัมบัมเข้าไปยังไงม่วงล้อมีเออแม่เอ้ยร้อยเดียวอุ้ยโอ้โห แม่ โอ้โห โอ้ลายมันเริ่มแต่มันคูณน้อย จ่ายร้อยเดียวเมื่อกี้ อ่ะ เขียวบับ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 เคหนึ่งบับบับอืม เวน โอ้โหไม่ขาดทุนก็จริงแต่จะกำไรหรือเปล่าเนี่ยเหลือสองหมุนแล้วเนี่ย เออเอาดิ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 อายา โอ้โหแม่งจ่ายร้อยเดียว มาลูกพ่อหมุนสุดท้าย ขอแบบจบแจมแจมแจม โอ้โหได้ร้อยเดียวอ่ะแต่ก็ยังดี ถือว่าได้ไม้เมื่อกี้คืนมาไหมครับ ทรงๆนะเนี่ยจ่ายไม้เป็นไม้อีกแล้วเหมือนเดิม ดูทรงแล้วว่ายังตึงอยู่ อืม อืม ยังไง บับ อืมอืม โอ้โหคำนวณหายเฉย มาซื้อดีกว่าไหมครับ ดูทรงวันนี้ซื้อน่าจะดูมีอนาคตกว่านะด้านนอกคำนวณดอกหนึ่งหยุดดอกหนึ่งหยุดดอกหนึ่งหยุดทุกรอบเลยเออพี่คิดว่ามันไม่น่าจะไหลแล้ววันนี้ แต่วันนี้ก็ทรงๆอ่ะ ด้านในก็ ไม่ดูดไม่ดูดแต่ก็ไม่จ่ายเนี่ยกูดูทรงอยู่เนี่ยเห็นไหม ปึ๊บไม้แรกก็ขาดทุนห้าสิบไม้เมื่อกี้ก็กำไรห้าสิบแม่งกูก็เดาใจไม่ถูกว่ามันจะยังไงกันแน่อ่ะ มาโอ้โหยี่วายว่าวอีกแล้ว อู้ วายเนี่ยเสียของอย่างเลยนะช่วงนี้เอาจริง ว้าวว้าววืดว้าวว้าววืดวืดเคปับโอ้โหโอ้ย ปฏิโท เออเออนั่นแหละ เคหนึ่งมาเจสองทีขอร้องโอ้โหโอ้โหดู คือ ลายสวยๆหยุดทุกรอบเลย อืม โอ้โหเยี่ยมมานี่ได้เจ็ดสิบ สะบัดหัวเลยทรงนี้ ยืดเยื้อแน่ โอ้โหจ่ายไม่ จ่ายแบบนี้ มีแววยังไงก็ไม่รู้ เออ มีแววยังไงก็ไม่รู้พอจ่ายแบบนี้มาขนลุกเลยเนี่ยเออ อืมแต่ด้านนอกเหงาเลย scatter ไม่มีเลยไหมครับ ยังไงอืมเงียบจริงด้านนอกเหงาเลยเนี่ย อ่ะมา ซื้อนี่แหละวันนี้ ให้โชคชะตามันพาเราไป เออ อืม อ่ะกรอบทอง สองเค ได้ไหมเขียวมาอ่ะค่ะแล้ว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 โอ้ ว้าวตลอดกรอบทองเออ มีคิวสอง เออสวยสองร้อยอุ้ยเหี้ยดอกนี้สามสองร้อยกว่า นั่นแหละนั่นแหละ เค สาม เค สามก่อน เค สามก่อนแล้วก็ scatter ลงมาหนึ่งตุบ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 โอ้โห โอ้โห scatter ไม่ลงไม่ว่าแต่ขอกรอบทองได้ไหมอืม เดี๋ยวหนึ่ง แม่ง ไอขาดทุนอะไม่ขาดทุนแหละแต่ช่วยกำไรหน่อยก็ดีเหี้ย ดูเอาไปแล้วเนี่ยเผลอๆแม่งจะว่าวทิ้งหมดอีกเอา เออเอาดีดี ดีสิบหกบาทเขียวไม่ได้แม่โอ้โหสามไม้กูมึงดู ไม่ขาดทุนก็จริงแต่ได้ห้าสิบ หกสิบยี่สิบ เออ ปวดหัว <laughs> หัวจะปวดไอ้เหี้ยใจโอ้โห เนี่ยห้าร้อยกูไม่ได้ขยับไปไหนไกลเลยเนี่ย น่าจะสิบกว่านาทีเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ เออ มีอืม วับวับแวมแวมวับวับแวมแวม อ่ะห้าตัวโอเค แถมกันบ้างอุตส่าห์ซื้อตั้งหลายไม้ โอ้แต่กูกลัวในเวลาที่แถม scatter มาแล้วแม่งจะเน่าเนี่ย อืม ไปแล้ว ไม่ต้องแถมไม่ได้นะถ้าจะว่าวขนาดนี้นะเคไอ้ยาสิบมาขวาง เคเออจะสิบแล้วยังไงมีโอ้โหแม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ดอกเมื่อกี้สวยอยู่ไอ้ดอกที่สองร้อยกว่าแม่งก็เสือกหยุดเฉยเลยม่วงอ่ะ สิบหนึ่ง โอเค ยังไงคิวหนึ่งได้ไหมโอ้โอ้เคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่ง โอ้โหไม่ลงมันครับ โอ้ สิบบับเขียวช่องหนึ่งไม่ลงโอ้โหเฮียเจมาจากไหนวะเนี่ย ไอ้ยา เจกรอบทองสองอันเป็นเขียวคู่โอ้โหชมพูโอ้โห เย้ย เวรกรรม โอ้โหมันจ่ายยากจ่ายเย็น อะไรขนาดนี้ นั่นไง โอ้โหพอจ่ายสามไม้ก็แม่งไม่ จ่ายมาหยอมหนึ่งพอแดกก็แดกเต็มเลยดูเออ งานหยาบ งานหยาบกูแล้ว อือหือ เคสิบบัฟ อือหือมา ไล่ทุกเบ็ดเลยอะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มา เบ็ดแปดนี่เป็นอดีตลูกรักเรารอบที่แล้วจำได้ไหมที่เราแตกมาสองพันก็เบ็ดแปดนี่แหละที่จากศูนย์บาทเออ เอาหน่อยสักรอบลูกโชว์เขาหน่อยลูกโชว์ของหน่อยลูก โอ้โหวันนี้ ไล่จนไม่รู้จะไล่ยังไงแล้วเนี่ยซื้อห้าหกไม้แล้วเนี่ยเออนั่นแหละสิบช่องสอง โอ้ย แม่ โอ้โหสิบช่องสองก็ได้แล้วสักสองร้อย อืม อืม งานหยาบ งานหยาบ อืม อืม อ่ะเคเคโอเคสวย ช่องสามสวยๆบีฟ้ารอ เออนั่นแหละยาวไปยาวได้ยาวโอ้โห โอ้ โอ้โหลุ้นจนตาเหลือก อืม โอ้แต่มานี่ดูดีสุดแล้วกำไรสองร้อย โอ้ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ไม่ครึ่งชั่วโมงน่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีได้แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเพิ่งจะได้ร้อยหนึ่งอ่ะแล้วเสียไปอีกห้าสิบไปแล้วดู โอ้โหมันบ้าบอคอแตกแล้วเนี่ยมันจ่ายยากเย็นมากวันนี้ อืม จ่ายกูเถอะเช้าเช้าเนี่ยเฮ้ยสักเกม มาเร็ว ไอ้ยาโอ้โหแม่งวายได้เคไปแล้ว อืม มาลูกมา อืมคิวเขียวหนึ่งเขียวหนึ่งโอ้โหไม่ลงอีกแล้ว อ่าโอเค ปึ๊บมีโอ้โห จริงๆเก็บคูณไปก่อนแล้วค่อยลงตุ้มเดียวก็ได้สังเกตไหมวันนี้ลายใหญ่แม่งลงก่อนเพื่อนเลยไอ้เหี้ยแล้วไม้ท้ายๆนี่หัวกระจาย คือตอนหลังมีคูณแล้วมันก็ ก็ว่าวทิ้งอ่ะ อืมสิบ บับอืม อือหือ เรียบร้อยสามหมุนสุดท้าย โอ้โหแล้วยามานี่แพงสุดด้วย โอ้ โอ้โหหมดแล้วมั้งครับ โอ้โหพยายามเต็มที่แล้ววันนี้ดันไม่ขึ้นว่ะ เอา ยังไม่ตาย ยังหายใจอยู่โอ้โหเบ็ดสิบ มาดิลูกเอ้ยสักกรึบเร็วโอ้โห ไอ้เหี้ยเกือบสิ้นใจแต่กลับมาได้ โอ้ทำไมนี่ไม่จ่ายนี่คือกรี๊ดเลยนะ ฟ้าหนึ่งอุ้ยขอร้องเถอะ ได้โปรดได้โปรดแต่นะ เออ ยังไงโอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหนี่เข้าฟรีมาก็เหมือนจะไม่รอดอยู่นะเออ กรอบทองสองโอ้โหเยอะ มีแต่เหี้ยทั้งคลิปเอาคลิปนี้อืม เหี้ยกระจายบอกเลย ยาก โอ้ตอนนี้อยากได้คำนวณมากกว่าเข้าฟรีกูบอกเลยอืม ว่าวกระจายเลยเหี้ยวันนี้ เออห้าสิบบาท โอ้โห ตายห่า เออดี แม่ ตัดเข้าฟรีมาเป็นสิบนึกว่าจะจ่ายมึงดู โอ้โหจ่ายสองร้อยเข้าเนื้อทุกไม้เลยมึงดูพอจ่ายมันก็จ่ายหลอมแหลมพอแดกก็แดกเต็ม โอ้โหวันนี้ อืม อืม ไป เออ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยไบโพล่าแล้วกูเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูฟรีสองรอบติดไหมครับไม่จ่ายไม้นี่ไม่จะไปจ่ายไม้ไหนละเฮ้ย ขอสักห้าร้อยพอเหี้ยไม้นี่ถ้าแตกเกินห้าร้อยนี่กรี๊ดแล้วกูบอกเลย โอ้โหนี่ฟรีสองรอบอืม ได้โปรดไหมครับได้โปรด ขอร้องเถอะ โอ้สงสารกูบ้างโอ้นี่มึงฟรีสองทีแล้วนะเออ มีไอ้ยา มาเร็ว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  เออ มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหยอมใจในความเค็ม โอ้โห กูทำเต็มที่แล้วเพื่อนครับ ไอ้เหี้ย กูสู้สุดชีวิตแล้วเพื่อนครับ แต่มันสู้กูกลับ โอ้โหฟรีสองรอบ แล้ว bet ไม่ถูกนะกูบอกเลย bet แปดกับ bet สิบเนี่ยเออ โอ้ ฟรีสองรอบติดไหมครับ โอ้โหหัวจะปวด มา โอ้นี่กูความหวังกูริบหรี่มากเลยนะ โอ้ถ้าฟรีขนาดนี้แล้วมันยังไม่จ่ายนี่คือ โอ้หนักข้อนี้หนักข้อจริง เต็มที่ไปเลยเออ เค สาม โอ้โหมึงจะตึงอะไรขนาดนี้ล่ะเฮ้ย ยอมกูบ้างก็ได้ เออ ฟรีสองทีแล้วเนี่ยดูไอ้เหี้ยดวงมีแต่มัน โดนกำบัง เขาเรียกว่าอะไรวะบุญมีแต่กำบังกอบทองสี่อัน โอ้โหมึงยังไม่ให้กูอีก ยอม วันนี้ดวงเราไม่ได้แล้วนะครับ โอ้ กูไปกินกาแฟดีกว่าเนี่ยช่วงเช้าถึงไม่ค่อยอยากเล่นเนี่ยรู้สึกว่ากูโดนทุกเช้าเลยประจำเลยเออมาเวลาเดิมดีกว่าในช่วงเดิมช่วงสิบโมงสิบเอ็ดโมงแม่งแตกดีกว่านี้เยอะอุ้ยร้อยสามสิบห้า เนาะ รู้สึกว่าช่วงนี้เรามา สิบเอ็ดโมงเที่ยงเนี่ยรู้สึกว่ามันจ่ายยังพอได้จ่ายบ้างเรามาแปดโมงเก้าโมงเนี่ยรู้สึกว่าโดนตลอดเลยนะเออ ไม่รู้อะไร อืม โหแล้วนี่ฟรีสองทีติด ตายห่าไอ้ยาเออ มาเร็วบับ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 โอ้โห ก้อนโตมากร้อยนึงเนี่ย มาเร็วห้าร้อยพอเยี่ยมึงคำนวณดีๆเนี่ยปั๊ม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 แล้วจบให้กูเลยห้าร้อย เออ เออ โอ้โหแต่นี้ดูลาย ที่ที่ดูดูนะหกเจ็ดไม้แล้วมันจ่ายเบิ้มแรกมาสังเกตไหม คูณหกคูณแปดเนี่ยมันจ่ายไม้ใหญ่ๆมาแล้วมันก็ว่าวทิ้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกันทุกรอบเลยวันนี้ดูจากลายแล้วไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะ so ไม่ค่อยจะ so happy เท่าไหร่อ่ะ อืม มีไหมพี่รอบสาม อืม กระโดดเลยนี่คือไม่ใช่อะไรนะกูหวังแตกนอกนะบอกก่อน ปึ๊บม่วงสามไม่ได้โอ้วันนี้น่าจะดวงหมดแล้วนะครับ อืม ผมเมื่อวานก็ตึงทั้งวันเออไปงัดลงเอาตอนสี่ทุ่มมาเฮียกับเกมใหม่เกมใหม่ก็ทำเกือบกูตายเฮียโอ้ย โอ้โชคดียังเป็นยังดีนะยังจัดอยู่ในเกมใหม่ที่กูไปรีวิวแล้วกูได้ตังค์เนี่ย เออกระลอกก็แดกกูไอ้แรคคูนก็แดกกูฟอสเวทก็แดกกูโอ้โหเนี่ยเพิ่งจะได้รีวิวเกมใหม่แล้วได้ตังค์เออหนักข้อจริง เออ เดี๋ยวนี้ไปเก็บอันนี้ให้สักรอบหนึ่งแล้วกันช่วงบ่ายเออ ซีโอส มีคนบอกว่าพี่คิงลองปั่นดูอ่ะโอเคไหมครับพอแล้วไม่เติมเพิ่มด้วยดูจากสถานการณ์แล้วเติมก็ไม่น่าจะรอดกูดูทรงแล้วนะอ่ะโอเคไหมครับวันนี้คลิปนี้อาจจะหยาบคายนิดนึง โอ้โหหัวร้อนนะเดี๋ยวค่อยมาต่อรอบเที่ยงรอบบ่ายแล้วกันวันนี้เดี๋ยวพี่คิงพักรอบเช้าแล้วโอ้โหไม่ไหวดวงตอนเช้าโดนตึ๊บๆอยู่อ่ะโอเคไหมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เช่นเคยไม่แนะนำเล่นตามจอบันเทิงส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ